สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
เข้าใจนะครับ ยูทูบเบอร์
นี่นะคะ มาดูบ้านใหม่ของแมงทับพลูนะคะ
จากการเป็นยูทูบเบอร์เนาะ
มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
เราก็ยังบ่มีเงินนะพี่น้อง
นี่แมงทับพลูก็ได้ขนข้าวขนของเข้ามาอยู่วันนี้เป็นวันแรกนะคะ
ก็ช่วยเหลือน้องไปก่อนนะพี่น้องนะครับ เท่าที่เราจะช่วยได้นะครับ พี่น้องนะครับ เราก็มีแบบนี้นะครับ ไม่หรูหรานะครับ
วันนี้เป็นวันเลิกงามยามดีเนาะแมงทับพลู
แมง บ้านอิฐบ้านเหล็กนะครับ
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
ก็เป็นกระต๊อบแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไป
ก็พออยู่ได้นะครับ
ไหว้ ปู่ย่าตายายก่อนเนาะ
พอได้ซุกหัวนอนไปก่อนนะครับสำหรับแมงทับพลูนะครับ
เรามาขออยู่ขออาศัยมาขอพัก
พี่ช่วยแก้ไข
วันนี้เรา
เพื่อที่จะทำ
ปัญหาหน่อยค่ะ
ก็จะพาแมงทับพลูนะครับ
YouTube นะคะ
ลงไปที่ศาลนะครับเพื่อจะไปขอนะครับ
ใครช่วยหน่อยช่วยทีนะทำไมมันหมุนติ้วๆอย่างนี้แล้วก็ปล่อยให้แบตหมดไงพอแบตหมดพอมาเสียบแล้วก็หมุนไม่หยุดเลยอย่างนี้ค่ะ
เพื่อจะได้ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับให้ เจ้าที่ปกปักรักษานะครับ
อ๋อหมุนไม่หยุด
แมงทับพลูนะครับทำให้
ค่ะ
นะคะนี่
ทำยังไงถึงจะหยุดหมุน
มันถูกต้องนะแม่พี่น้อง
เดี๋ยวเราไปส่องดู
อันนี้ปล่อยให้แบตหมดไง
มันก็จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้
ข้างในนะคะ ไป
พอแบต
นะครับ
ส่องดู
หมดแล้ว
น่ามี
ข้างใน
เรามาเสียบใหม่
ความสุขอยู่แล้วไม่มีปัญหานะ
แล้วเป็นเพราะอะไร
นี่อันนี้มันเป็นตอนแรกพี่เฟื่องมาอยู่ก่อนเนาะ
คะ ใช่ค่ะ กระท่อมหลังแรกเลย
จะได้มีรายได้ไปขอท่านนะครับ
กระท่อมหลังแรกของพี่เฟื่องนะคะพี่เฟื่อง
กระท่อมหลังแรกคือมันเป็นกระท่อมที่แบบ อันมาอยู่คนแรกเลยมาอยู่กระท่อมหลังนี้เป็นกระท่อมมือหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณที่ก่อนจะมาอยู่ได้โทรบอกคุณพอลลี่เนาะว่าจองกระท่อมหนึ่งหลัง
ค่ะ
ค่ะคุณพอลลี่ก็สั่งมาแล้วก็เอามาไว้ให้เลย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เข้ามาก็มาอยู่เป็นคนแรกกระท่อมหลังนี้เลย
ค่ะ
แล้วพออยู่พอย้ายออกไปเราก็หมั่นมาทำความสะอาดตลอดเลยเพราะคิดถึงกระท่อมเพราะเราอยู่อย่างถนอมไงแม้แต่น้ำแต่อะไรเนี่ยจะไม่ยอมไม่เทไม่นะไม่เทน้ำข้างบนข้างอะไรให้มันให้ไม้ไผ่มันผุอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็รักษากระท่อมเนาะเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
กระท่อมที่คุณพอลลี่ทำมามันก็ไม่ใช่ราคาถูกที่ทำมาให้เราเนาะ
ค่ะ
แล้วเรามาอยู่เราก็เพื่อที่ว่าไม่ใช่ว่าเราย้ายออกแล้วไม่ต้องให้ใครมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะ
ค่ะ
ถ้าเราย้ายออกแล้วเราต้องให้คนใหม่ที่เขาสามารถที่จะมาเช่าต่อจากเราอะมาอยู่เหมือนเขาได้กระท่อมมือหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะเนาะ
ค่ะ แล้วพี่เฟื่องทำไมถึงย้ายออกไปล่ะคะ
ก็ คือเวลาเขาไปเที่ยวหมดยูทูบเบอร์ไปเที่ยวหมดแล้วหนูอยู่คนเดียวแล้วมันเงียบมันน่ากลัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงอยู่คนเดียวอะ
ค่ะอยู่ท้ายสวนด้วยเนาะ
ก็เลยตัด ใช่ เลยตัดสินใจเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีสร้างบ้านให้ข้างหน้า
อ๋อ
คุณพอลลี่ก็เลยให้ย้ายไปอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
เพราะว่าเราอยู่คนเดียวเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละก็เลยตัดสินใจย้ายแต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยคือแบบ
ค่ะ
สบายมากดีมากเงียบมากเหมาะกับการที่แบบ
ค่ะ ค่ะ
เหมาะกับการไลฟ์สด
ค่ะ
ถ้ายิ่งเป็นผู้ชายอะยิ่งอยู่ยิ่งดีเพราะว่าเหมาะกับการไลฟ์สดเราทำคอนเทนต์ได้หมดทุกอย่าง
มันเงียบเนาะไม่มีคนวุ่นวาย
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
แต่อยู่ตรงนี้คือที่ดินบอกตรงนะที่ดินคุณพอลลี่อยู่เนี่ยสบายมากเลยแม่ดา
ค่ะ
มันเป็นที่ดินที่เย็นเพราะว่าเฟื่องเองเนี่ย
ค่ะ
เวลาอยู่เนี่ยถ้าตรงไหนร้อนเนี่ยเฟื่องจะรู้สึกเลยว่ามันร้อน
ค่ะ
มันเหมือนมีมันมีเหมือนมี เขาเรียกอะไรเซนส์ในตัวเองอะเพราะว่าเฟิงจะเป็นคนสวดมนต์นั่งสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
เฟิงจะสวดมนต์นั่งสมาธิตลอดตื่นเช้ามาตี 4เฟิงจะสวดแล้ว
ค่ะ
ค่ะสวดแล้วก็ นั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็ชอบใส่บาตร
ค่ะ
ทีนี้พอเราปฏิบัติตรงนั้นปุ๊บถ้าเราไปอยู่ตรงไหนปุ๊บถ้าที่ดินตรงไหนมันร้อนเราอยู่ไม่สบายเรารู้สึกเลยว่าตัวเองอะ
ค่าไฟ14,000นะ
ไม่ค่อยดี
ค่ะ
ค่ะมันจะมีเหมือนมันร้อนน่ะ อันนี้ความรู้สึกของตัวเองนะแต่ทีนี้พออยู่ตรงนี้อะ
ค่ะ
มันเย็นสบายแล้วก็เขาบอกว่าเออฝันเห็นตายายเนี่ยไม่เคยฝันเห็นเลยแต่เคยเห็นงูเลื้อยออกจากห้องของเฟื่องนี่แหละเป็นงูสีขาวค่ะเลื้อยออกมาจากประตูตรงนี้เลยเลื้อยออกมา
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเลื้อยออกมามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บหายไปเลย
ค่ะ
ไม่เจอ
แต่สภาพบ้านดีมากเลยนะคะยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะไม่มีอะไร
ใช่ค่ะ ยังใหม่เอี่ยมเพราะว่าทำความสะอาดตลอดแม้จะย้ายออกแล้วก็ยังมาปัดกวาด
ผุพังเลยนะคะนี่เสาก็แน่นหนาแข็งแรงมากๆเลยนะคะ นี่
นะคะ
ยังสภาพดีเหมือนเดิมนะคะฝาก็ยังเหมือนเดิมนี่ยังแน่นหนาเลยนะคะไม่มีมอดเจาะเลยนะคะนี่
ก็ยัง
ไม่มีรูนะคะยังแน่นหนาเหมือนเดิมนะคะประตูหน้าต่างก็ยังดี นี่ อืม นี่ปิดประตูก็ง่ายนะคะนี่ ปิดหน้าต่างก็ง่ายนะคะ ก็น่าอยู่นะคะร่มรื่นเย็นสบายนะคะเนาะ
มาอยู่แทนเรากระท่อมก็จะได้น่าอยู่นี่เห็นไหม FC เนี่ยข้างในแอดปัดกวาดหยากไย่ให้หมดเลยนะคะ
นี่นะคะบ้านไม้ไผ่เนาะ นี่ นี่ ข้างในก็ยังดีสภาพดีเหมือนเดิมเลยนะ
นี่ แอดดีใจกับเทวดานะเทวดามีคนมาอยู่ด้วยแล้วนะมีคนมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยแล้วนะ
นี่ ไม่มีมอดเลยนะหลังนี้นะพี่เฟื่อง
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมอดเจาะไม่มี
ไม่มีเพราะว่า
นี่
หนูอยู่หนู จะเช็ดจะถูตลอด
หลังคาก็ไม่ใช่พี่เฟื่องคือไม้เขาอบแห้งมาอย่างดีแล้วมันจะมอดจะไม่กิน
ค่ะ ค่ะ อืม เหรอ
ถ้าไม้ไม่อบแห้งนี้มอดจะกิน
อืม มันมอดมันจะกินใช่ไหม
จ้าแต่ถ้าไม้อบแห้งอย่างดี้นี้มอดจะไม่กินเลยนะนี่
โอ อืมใช่
สภาพยังดีหมดเลยค่ะ
เนาะ แต่เราก็ทำความสะอาดให้ตลอด
ให้ดูรอบๆนะคะประตูหน้าต่างก็ยังดีเหมือนเดิมนี่ไม้นี่
ถ้าคิดถึง
ไม้นี่นะคะถ้าอบแห้งหรือ ทำให้มันสุก ไม่ใช่ไม้ดิบนะคะถ้าเป็นไม้สุกแล้วนี่มอดจะไม่ลงและไม้ก็จะแข็งแรงนะคะไม้ก็จะแข็งแรงอยู่ได้หลายปีค่ะอยู่ได้เป็น10 ปี20 ปีนะคะไม่ผุไม่พังเพราะไม่โดนน้ำนะคะถ้าไม่โดนน้ำนี่แข็งแรงเหมือนกันเหมือนบ้านโบราณบ้านโบราณพ่อแม่ก็พาสร้างแบบนี้นะคะบ้านไม้ไผ่นี่แหละค่ะ นะคะ ก็ดีใจกับแมงทับพลูนะคะที่มีบ้านใหม่นะคะ
ของหมู่บ้านพี่เฟื่องนี่นะคะคุณบ้านนะแมงทับพลูเป็นคนที่ไหนแอดเฟื่อง
แล้วก็ดีใจกับพี่เฟื่องด้วยที่มีบ้านใหม่อยู่ข้างหน้าเนาะ
ใช่ค่ะนี่นะใช่ค่ะ
ดีใจด้วยค่ะ เราเป็นผู้หญิงอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังมันก็น่ากลัวเหมือนกัน
ก็เนาะความปลอดภัยเนาะความปลอดภัย
ค่ะ เราอยู่คนเดียวด้วยเนาะ
ใช่ใช่นี่นะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะนี่นะคะที่นอนก็มันใหญ่เกินนะคะของแมงกะพรูก็เข้าไม่ได้นะคะกับเตียงนอนนะคะ
เอ๊ะแมงทับพลูเป็นคนที่ไหนคะ นู่นแมงทับพลูแม่มา
ก็เลยต้องไปฝากไว้ที่บ้านพี่เฟื่องก่อนนะคะเดี๋ยว
อันนี้แม่บ่าวหอมก็เป็นคน
พอขยับขยายได้บ้านใหม่แล้วค่อยเอามาใช้นะคะเอาที่นอนแบบเป็นปิกนิกไปก่อนนะคะนี่ แต่ของแม่ดานี้เอาเป็นผ้าเฉยๆนะคะ ปูไปก่อนเนาะเพราะว่าไม่มีที่นอนแม่ดาไม่มีที่นอนใช้ปูผ้า เสื่อผืนหมอนใบก็นอนได้แล้วนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ